สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมนะครับมาขอพร ที่ปราสาทช่างปี่นะครับตำบล ช่างปี่นะครับอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวมาขอพรนะครับแล้วช่วงนี้ปีใหม่ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับที่แฟนๆช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ แฟนๆช่องทิศพันธ์นะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาขอพรที่ปราสาทช่างปี่นะครับเป็นปราสาทโบราณเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับแล้วก็ขอโชคขอลาภด้วยนะครับแล้วก็เรามาดูกันนะปราสาทช่างปี่เนี่ยเป็นปราสาท เก่าแก่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นปราสาทที่ เขาเรียกว่า มีกิจกรรมนะครับการแสดงจัดงานทุกปีเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมนะครับในช่วงนี้ไปไหนลำบากนะครับเราก็มาตามปราสาทแบบนี้นะครับ มาตามปราสาทมาขอพรนะครับ ก็มีสระนะครับคุณผู้ชมนะครับมีสระ ดูครับสระ อู้สระสวยตัวนี้ สระที่ช่างปี่ปราสาทช่างปี่มีสระ น้ำสวยมากเลยครับ โอ้ไม่เคยมานะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมปราสาทช่างปี่นะครับ ปราสาทช่างปี่มีสระน้ำที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสวยจริงๆนะครับโอ้นั่นไม่เคยมาเอ็ดเคยมาอยู่แต่ว่าไม่เคยได้มาแบบสัมผัสแบบจริงจังนะครับ ได้แต่มานะครับมาแบบผ่านๆครับวันนี้มาได้มาสัมผัสเต็มๆนะครับเดี๋ยวเราไปดู กันนะครับ โอ้ทางเข้าตรงไหนเนาะเนี่ย โอ้ใหญ่ตัวปราสาท และทางเข้าตรงไหนครับคุณผู้ชม โอ้นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ปราสาทช่างปี่นะครับชมโอ้ เป็นหินศิลาแลงนะครับ โอ้ทางเข้าทางนี้ อ๋อมีทางเข้าทางนี้นะครับคุณผู้ชมบู นี่ครับปราสาทช่างปี่เด้อคุณผู้ชมครับ มีโอกาสก็มาขอพรนะครับ กราบไหว้ได้ นะครับ โอ้มีทางเข้าด้านนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูทางเข้า ทางเข้าก็จะสวย อ๋อ ครับเดี๋ยวเราไปขอ ครับเดี๋ยวเราไปไหว้ก่อนนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ไหว้ขอพรนะครับ
ลองถ่าย
เจ้าเอ้ยเจ้า
นี่ถ่ายรูป ยายตาไว้ลูกเด้อยายตาเอาลูกเอา เจ้าเด้อ ส่งตาไทย เรียนยายตาเอาตา เอาเจ้าเอา ใจ ทางเยอะมาตา ตรง
ขอโชคขอลาภนะลูกหลานขอ
เจ้าที่ออก
ดูเทพภาพ
เจ้า ถ่ายรูป
ได้ชมไปทั่วโลกทั่วประเทศไปชมบารมี
ตา ตาเอาโชคเอาเรียบเจ้าเด้อยายตา
ไปชมบารมีไปทั่วโลกทั่วประเทศ
เอาสบายเฮง
เงินไม่แดง
เจริญ
ปราสาทช่างปี่
ตาคุ้มครองคนเจ้าเอาเจียอสนุกสบายเฮงเจริญ
เราทำ
เอาเฮงโชคเมียนเรียบปัดเป่าอารมณ์ลายลายเจงโตออกไม่มือ
อะไรข้าพเจ้าสรรพพันธัง พุทธธรรมพุทธสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์บรรพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เบียดเบียนเลยเจียอสบายเจ้าทั้งออก
ได้มา ขอพรขอโชคขอลาภให้ลูกหลานได้เห็นโชคลาภเด้อสาธุสาธุ
โชคสมโชคสมเรียบยายตาสมไทยรูป ยายตาก็เอายายตาเอาโชคเอาเรียบเด้อยายตา
សុំលេខឲ្យ ព្រះចៅ ឲ្យឈោឲ្យលៀបឲ្យបានជុំ
โดดหนองหง
ការទៅទៀត
เจ้า โลกหกไม่โลก
ចៅ
ตาคุ้มครองพวกเจ้ามีโชคมีเรียบเกียรติจุ่มบุษีเมียนบานมายะไม่กรอเลย
លេខ
เอาโชคเอาเรียบพวกเจ้า
សួត លេខ
ส่วนตัวได้เคยไหม
ព្រះចៅឈោហើយ
ក្នុង ដើមមានទូវាដាក់សាងអីវាចេញ
ចៅ
ปราสาทที่
ហើយទៅទៅនោះតោះ
เขาขุดพระได้เยอะไหมแม่ แต่ก่อนขุดพระได้เยอะไหมปราสาทที่
និយាយទីនไหมគេថៃ
ขุดพระบานขุดน้องเตรบานมวย ជ្រុង
ขุดได้เยอะ
บ้านมวยเยอะ
បាន តែណា 30 40
เยอะได้เยอะ
อ๋อ 30
เขาเอาไปไว้ที่วัด
เอาไว้ที่วัดหมดเหรอ
40ជាង
40
អង្គ
องค์อ๋อ40องค์ เจอพระโบราณเยอะมากอ๋อแสดงว่าเอาไปเก็บไว้ที่วัด
ទុកឯវត្ត
อ๋ออันนี้ก็ทำใหม่ป่ะครับนี่ทำมาใหม่เพิ่ม ทำมีกำแพง
เรียง ធ្វើថ្មី
อ๋อ
ไปเดาทลิอะไรอะไรเปียนะ
กรมศิลป์เขามาทำใหม่หมดแล้ว
เดิมชื่อเปียนะ
ก็มีงานจัดประจำปีเนาะ
เมียนจำปีเดือนวันที่1 เมษา
วันที่1 เมษายน ครับเป็นงานประจำปีของวัดปราสาทช่างปี่ตำบลช่างปี่ อำเภอศรีขอรภูมินะครับจังหวัดสุรินทร์
ปราสาทตำนานบ้านช่างปี
เป็นตำนานบ้านช่างปี่เลยไหม
วัตถุโบราณบ้านช่างปี
ช่างปี่ช่างปี่นี่น่าจะเป็นช่างแล้วก็ ช่างปี่
ช่างปีแต่ มี ช่างปั้นหม้อ ช่างปีนี่เรื่องกี่
อ๋อ ครับคุณผู้ชม
นี่ไงเลขตัว
สาธุสาธุเอ้ยคุณผู้ชมครับ
เนี่ยนี่นะ
ไหน
นี่เลขหนึ่งนี่เลขสอง นี่เลขสี่ไหมเนาะ นี่เรามามองกลับหัวอย่างนี้นะนี่เลขหนึ่ง นี่เลขสองเนี่ยหนึ่งนี่สอง เนี่ยนี่ไม่รู้เลขอะไรแต่นี่เลขสี่
12 1 2 1 2 4
หนึ่งสองสี่เนี่ยเลขหนึ่งนี่เลขสองต้องมาถ่ายทางนี้นี่หัวจะอยู่ทางโน้น นี่เลขสอง นี่เลขสี่ หนึ่งสอง
12บ่
นี่เลขหนึ่ง นี่เลขหนึ่งนะ
มันจะบ้าเหรอ
เลขหนึ่งเลขสอง
นี่เลขสองอันนี้อะไรสี่แต่อันนี้ไม่รู้อะไร นี่อันนี้เนี่ยเลขสี่
เลข4บ่แต่12ชัดมาก1221
หนึ่งสองสี่
เลขพศมางวันนี้บ่ ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายทำมาด้านในนะด้านในก็จะเป็น
เมษาที่บวงสรวงเรือឆ្នាំ
ครับเนี่ยโอ้ยเป็นปราสาทที่ เก่าแก่โบราณสวยงามมากนะปราสาทช่างปี่เด้อคุณผู้ชมนะครับ นะปราสาทช่างปี่บ้านช่างปี่
เป็นปราสาทโบราณเก่าแก่
ครับคุณผู้ชมเนี่ยเรามาดูปราสาทที่
โบราณเก่าแก่ นานบ้านช่างปี
ทั้งหมดมีกี่หลังครับปราสาท แม่มีกี่หลังอะ เมียนประมาณหลังว่ะใบบ่สามหลังบ่
น่ารัก เนี่ย มันใช่ไหม
ก็1 2 3หลังสาม สามเขาเรียกสาม
ก็เป็นกำแพงเลยรอบนอกก็เป็นกำแพง
แพงสี่มุม
อ๋อรอบนอกเป็นกำแพง
ก็จะมีการฉลองทุกปี ทุกวันที่1 เมษายน
ครับคุณผู้ชมนี่คือด้านในของปราสาทช่างปี่นะครับที่ ได้ นำหินศิลาแลงนะครับหรือว่าการตกแต่งที่สวยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ จัดว่าเป็น สวยมากนะครับคุณผู้ชมนะครับมีกำแพงรอบ นะครับมีกำแพงรอบนะครับมีกำแพงรอบ เนี่ย กำแพงซึ่งความสูงประมาณท่วมหัวนะฮะ น่าจะ2 เมตร หรือ2.50 เมตรนะครับกำแพงรอบโดยรอบ ครับเมื่อกี้นี้เราได้เอาธูปเทียนนะครับมาถวายจุดธูปถวายท่านนะครับเอาน้ำมาถวายเด้อคุณผู้ชมนะครับขอพรนะครับเนื่องใน วันปีใหม่นะครับ เราได้ขอปู่นะครับขออนุญาต ถ่ายทำนะครับนะขอพรปู่ย่าตายายนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในปราสาทช่างปี่นะครับให้ปกปักรักษาลูกหลานนะครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับไปไหนก็มีแต่ความรุ่งเรืองนะครับ ปีนี้โอ้เนี่ยมันทะลุไปได้ท่านตรงนี้ นะครับคุณผู้ชมนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นประตู สีด้าน ตรงนี้น่าจะขุดเจอพระนะครับแต่ว่าน่าจะเอาไปไว้ที่วัดหมดแล้วนะครับ ก็ไฟที่นี่คงจะหายนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ตรงนี้ก็จะโปร่งแล้วก็มองไปเห็น ด้านบนเลยนะครับ ก็โปร่งนะ ครับคุณผู้ชมที่เห็นนี้คือประตูด้านสี่ด้านเลยนะครับ ประตูเอาประตูสองด้านนะครับด้านนี้ปิดนะครับ ก็จะเป็น เข้ามาแล้วเย็นมากเลยครับเย็น โอ้เนี่ย ครับเป็นปราสาทที่ เป็นตำนานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ชม นิดหนึ่งนะครับปราสาทช่างปี่นะครับคุณผู้ชมนะบ้านช่างปี่ตำบลช่างปี่ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เด้อนะครับท่านผู้ชมที่เคยได้มาก็มาขอกราบขอพรได้นะครับเป็นปราสาทที่ สวยสวยมากนะครับสวยสวยงามจริงนะครับ ประตูด้านเข้าก็จะเป็นทางเดินนี่นะมองไปก็จะทะลุปราสาทด้านนู้นนะครับ ซึ่งที่มองเห็นก็จะเป็นปราสาทที่ บัลลังก์ในนะครับ อยู่ข้างในนะครับปราสาทอยู่ด้านในนะครับซึ่งสวยงามมากนะครับแล้วก็ ไปขอพรตรงนั้นได้นะครับคุณผู้ชมปราสาทช่างปี่ท่านใดที่เดินเข้ามาได้มาบ้านช่างปี่ก็อย่าลืมนะครับมาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภนะครับแล้วก็ ขอพรท่านนะครับปราสาทช่างปี่นะครับซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นตำนานที่นี่ด้วยนะครับผม ครับคุณผู้ชมนะครับที่ผมยืนอยู่นี้คืออยู่ที่ปราสาทช่างปี่นะครับ บ้าน ช่างปี่นะครับตำบลช่างปี่อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ได้พาคุณผู้ชมมา ชมบรรยากาศที่ปราสาทช่างปี่เด้อแล้วมาขอพรขอโชคขอลาภแล้วก็ตัวเลขนะครับที่เห็นนะครับ ก็มองไปก็เห็นนะครับ124นะครับ124นะครับเป็นตัวเลขเป็นแนวทางเด้อคุณผู้ชมนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เราไม่ได้จุดธูปเสี่ยงทายแต่ว่ามองไปเห็นเลยนะครับ ก็เอาเป็นแนวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าขอพรท่านว่า ให้เปิดโชคเปิดลาภแล้วก็ให้เลขเห็นตัวเลขนะครับ ก็เห็นอย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชม124นะครับ ก็เป็นแนวทางเด้อนะครับนะปีใหม่นี้ก็ ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ก็อยากช่วยพรให้ FC ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ สายหลวงปู่สวง สายพญานาคก็ให้มีพรมีโชคมีลาภพรในที่อันประเสริฐนะครับ ก็ขอให้พรให้ท่านนะครับ ให้ พ่อแม่พี่น้อง FC ช่องนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็กดแชร์กดไลค์นะครับให้มีอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภมีทรัพย์นะครับหมดหนี้หมดสินนะครับ ขอให้รวยๆนะเฮงๆนะครับ สาธุสาธุเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับผม